น้องปีใหม่เฉลยให้แล้วเรื่องคนรู้ใจใหม่ของแม่แอฟทักษอรแถมอายุเท่ากัน เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟทักษอรและทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กัน โดยมีน้องปีใหม่และน้องพิพิมอยู่ด้วย หลายคนมองว่าเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ต่อมาค่ะก็มีชาวเน็ตจับโป๊ทิมพิธาโผล่ไอจีของแอฟทักษอรหลังทิมพิธานำไอจีที่เป็นบัญชีการเมืองไปกดไลค์รูปแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ ซึ่งความจริงแล้วบัญชีดังกล่าวไม่ได้มีการ follow แอฟทักษอรหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปย้อนบทสัมภาษณ์ของน้องปีใหม่ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง น้องปีใหม่ตอบเรื่องความรักของแม่แอฟทำเอาคนกรี๊ดทั้งสตูมาแล้ว โดยในรายการค่ะ ปุยพี่มนต์วันได้ถามน้องปีใหม่ว่า คุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยัง ซึ่งน้องปีใหม่ก็ตอบว่ามีแน่นอน และโดนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ น้องปีใหม่ตอบไปว่าคนใหม่ และปุ้ยพี่มนต์วันก็ถามต่ออีกว่าอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าแม่ ทางด้านน้องปีใหม่ตอบกลับทันควันว่าอายุเท่าๆกัน ซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาด้อมส้มนั้นเฮกันอีกครั้ง เมื่อเข้าไปส่องอายุทิมพิธา 42 ปี ส่วนแอฟทักษอรก็อายุ 42 ปีเช่นเดียวกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ